คลิปนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเราจะใช้กำลังนะครับ ใช้กำลังของรถเนี่ยนะครับ เข้าไปจัดการนะครับ ปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับ แล้วก็การทรงตัวนะครับ อย่าทำความเข้าใจเพื่อนๆว่าอย่างนี้ครับ รถเนี่ยเขาผลิตเครื่องยนต์มานะครับ แล้วเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันถูกขับเคลื่อนโดยคันเร่ง ซึ่งเราเป็นคนควบคุมคันเร่งนึกออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น การ handle เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ การที่ใช้คันเร่งนะครับ การฝึกฝนการใช้คันเร่งสำคัญมากๆ หรือการเข้าใจ action หรือผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย เมื่อเราเปิดคันเร่งใช่ไหมรถมันจะมีกำลังกำลังในช่วงแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ torque หรือแรงบิดนะครับที่จะพารถจากหยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ออกไป torque จะฉุดนะน้ำหนักมากๆเนี่ยให้เคลื่อนที่ออกไปลองจินตนาการนะเพื่อนๆว่าถ้าเราต้องเข็นรถนะครับ ถ้าเราต้องเข็นรถนะฮะ น้ำหนักมากๆเนี่ยนะครับกับการที่เรา ใส่เกียร์แล้วเดินไปแล้วจูงรถไปอันไหนมันจะเบากว่ากัน แน่นอนครับการมีเครื่องยนต์เนี่ยเพื่อช่วยเป็นกำลังช่วยเราเนี่ยอันนี้มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องฝึกฝนที่จะเข้าใจเรื่องกำลังแล้วก็คันเร่งนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รถรุ่นใหม่นะครับออกแบบมาเนี่ยให้มี torque นะครับซึ่งเหมาะสมในในรอบต่ำมากๆนะครับ สังเกตรถสมัยใหม่นะครับ torque เนี่ยจะเป็น flat torque ทั้งสิ้นนี่คือกราฟ torque เนี่ยจะเป็นแบบเกือบเป็นเส้นตรงนะครับ มี torque ในทุกๆรอบที่มากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ เอ่อสองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน อย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นอยู่ช่วง mid range เป็นส่วนใหญ่คือช่วงกลางๆ ห้าพัน หกพัน ช่วงที่แรงบิดนะครับต่อแรงม้า ยกตัวอย่างถ้าแรงม้าประมาณสักหมื่นรอบนะครับ แรงบิดสัก ห้าพันเนี่ยนะครับ torque ที่เราใช้อยู่ประมาณสัก ห้า หก เจ็ด อยู่ช่วงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเกียร์ในช่วงนี้รถจะต่อเนื่องก็ smooth มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีความเข้าใจตรงนี้นะ เราจะขับรถแล้วก็สบายใจมากๆเลย เพราะเราใช้รอบที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ใช้กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยพาเราไปนะครับ น้ำหนักที่มากก็จะไม่เป็นภาระกับเรานะครับ เรื่องนี้สำคัญจริงๆนะอยากให้เพื่อนเข้าใจนะ เรื่อง torque นะครับแรงบิดกำลังของรถ เวลาเราขี่รถเราไม่ได้เข็นไปครับ เราใช้กำลังของเครื่องเพื่อทุ่นแรงพาเราไป เพราะฉะนั้น เข้าใจแล้วหัด ฝึก จับความรู้สึก คันเร่งเครื่องยนต์ของเราครับ